วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับผู้ที่ไปเก็บเบอร์รี่ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะฮะสำหรับฤดูกาล 2025 นี้นะครับจะต้องมีสัญญาจ้างงานพร้อมขอใบอนุญาตทำงานตามฤดูกาลตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2025 เป็นต้นไปนะครับฟินแลนด์จะบังคับใช้กฎระเบียบใหม่ที่กำหนดให้แรงงานต่างชาติที่มาเก็บเบอร์รี่ต้องมีสัญญาการจ้างงานและขอใบอนุญาตทำงานตามฤดูกาลก่อนเดินทางเข้าประเทศนะครับก่อนหน้านี้แรงงานไทยและเวียดนามจำนวนมากใช้วีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าเชงเก้นนะครับเพื่อเข้ามาเก็บเบอร์รี่ป่าเป็นระยะเวลาสูงสุด 3 เดือน อย่างไรก็ตามนะครับมีความกังวลเกี่ยวกับสภาพการทำงานรายได้ต่ำและการถูกแสวงหาผลประโยชน์นะครับรวมถึงบางกรณีเข้าข่ายการค้ามนุษย์ รัฐบาลฟินแลนด์นะครับประกาศตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2024 ว่าการเก็บเบอร์รี่ป่าควรเป็นงานตามฤดูกาลที่มีสัญญาจ้างงานอย่างเป็นทางการนะครับทำให้ต้องมีการแก้ไขกฎหมายดังกล่าว มาตรการใหม่นี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติงานของรัฐบาลฟินแลนด์นะครับในการป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์ของจากแรงงานต่างชาติ และพฤติการติดตามผลกระทบของกฎหมายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับหากจำเป็นอาจมีมาตรการเพิ่มเติม เพื่อป้องกันปัญหาในภาคอุตสาหกรรมเก็บเบอร์รี่อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นดังกล่าวก็เป็นผลสำเร็จของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่ปรับความเข้าใจและรณรงค์ส่งเสริมให้รัฐบาลฟินแลนด์ใช้กฎหมายการจ้างงานตามฤดูกาลแก่แรงงานเก็บเบอร์รี่นะครับเพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ และการค้ามนุษย์ต่อแรงงานอย่างยั่งยืน อันเป็นพันธกิจของกระทรวงการต่างประเทศ ที่ดูแลป้องกันผลประโยชน์ของคนไทยในต่างแดนนะครับ